สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวปวีนมัย ประดิษฐ์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณีค่ะ ดิฉันเป็นคนที่มีความสนใจในด้านเศรษฐศาสตร์และการจัดการธุรกิจมาตั้งแต่เด็ก เนื่องจากมารดาเคยประกอบอาชีพทำฟาร์มสุกร ทำให้ได้ซึมซับเรื่องราวเกี่ยวกับการวางแผนรายรับรายจ่าย การคำนวณต้นทุน และการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด สิ่งเหล่านี้ทำให้ดิฉันตระหนักว่าเศรษฐศาสตร์ไม่ได้อยู่แค่ในตำราเรียน แต่คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของทุกๆคนค่ะ ในระหว่างเรียนมัธยม ดิฉันได้พัฒนาศักยภาพตนเองผ่านประสบการณ์จริง เช่น ฝึกงาน ณ สหกรณ์การเกษตรนิคมลำน้ำน่านจำกัด ซึ่งทำให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการธุรกิจ การบันทึกข้อมูล และการทำงานร่วมกับบุคลากรภายในองค์กร นอกจากนี้ ดิฉันยังได้เข้าร่วมการแข่งขันที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐศาสตร์และธุรกิจ เช่น Social Case Competition 2025 จัดโดย AIESEC ประเทศไทย ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้ช่วยให้ดิฉันได้ที่จะกล้าคิด กล้าวิเคราะห์ปัญหา และนำเศรษฐศาสตร์มาประยุกต์ใช้ค่ะ ดิฉันยังได้ทำธุรกิจเล็กๆของตนเอง เช่น การขายเสื้อผ้ามือสอง การขายหม่าล่าในตลาดโรงเรียน ซึ่งทำให้เข้าใจกลไกตลาดมากยิ่งขึ้น และเล็งเห็นความสำคัญของการบริหารจัดการด้านต้นทุน กำไรอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ด้วยแรงบันดาลใจและประสบการณ์เหล่านี้ ทำให้ดิฉันมีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะเข้าศึกษาต่อในคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ธุรกิจและการจัดการ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เพราะเชื่อว่าสาขานี้จะช่วยต่อยอดความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์ และพัฒนาทักษะได้ดีและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ ดิฉันพร้อมที่จะเรียนรู้และฝึกฝน และพัฒนาตนเองให้เป็นบุคลากรที่มีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์ สามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชนได้อย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ